ตกแต่งใบถั่วนะคะ ถั่วเพิ่นเพิ่นกะสิ ใบหนาเกินนะคะ แม่วินก็ตัดไปแล้วเนาะ สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่วินเข้าสวนครัวนะคะ นะคะ แม่มาวินมา ตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งค่ะนี่นะคะ กำลังเป็นฝักเล็กๆนะคะนะคะ ดอกกำลังเยอะค่ะคุณค่ะ ดอกเยอะมากไปเด้อจ้า สำหรับคลิปบานๆเนาะคลิปเกษตรกร โน่นดอกถั่วนะคะ แต่ว่าเพิ่น มีเพลี้ยเนาะแม่วินกะ เอาน้ำขี้เถ้ามาฉีดแล้วยังบ่ทันได้ใหญ่ เยอะนะคะ กำลังประมาณนี้นะคะ เมื่อวานก็เก็บไปแล้วนะคะ มือละสี่หาฟ้าแข้งค่ะถั่วนะคะจำนี่ก็พอตำละเด้อจ้ะเพื่อนๆเนาะ น่าจะพอตำอยู่เด้อค่ะนี่เนาะ ไฮเด้อจ้า สำหรับคลิปบานๆเนาะคลิปเกษตรกร โน่นดอกถั่วนะคะ แต่ว่าเพิ่น มีเพลี้ยเนาะแม่วินกะ เอาน้ำขี้เถ้ามาฉีดแล้วมือละสี่หาฟ้าแข้งค่ะถั่วนะคะจำนี่ก็พอตำละเด้อจ้ะเพื่อนๆเนาะ น่าจะพอตำอยู่เด้อค่ะนี่เนาะ วันนี้ได้แค่นี้ค่ะ เก็บได้ซ้ำนี่เองเด้อค่ะเพิ่นมีหน่วยใหญ่อยู่เด้อค่ะ แม่วินก็จะมาเก็บ ถั่วนะคะ ปลูกเมื่อกี้เองนะคะ ได้เก็บกินแล้วนะคะเพื่อนๆไปเด้อจ้า สำหรับคลิปบานๆเนาะคลิปเกษตรกรค่ะวันนี้ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เข้าสวนครัวปลูกผักก็ได้เก็บผักค่ะ ขอบคุณที่รับชม ถั่วเก็บถั่ว ได้ค่ะนี่นะคะ กำลังเป็นฝักเล็กๆนะคะนะคะ ดอกกำลังเยอะค่ะคุณค่ะ ดอกเยอะมาก สวนครัวของเฮาเนาะสวนครัวพอเพียงนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า เพื่อนนะคะ ถั่วของแม่มาวินเนาะ แล้วก็มีบวบอีกหนึ่งลูกนะคะค่ะนี่นะคะ กำลังเป็นฝักเล็กๆนะคะนะคะ ดอกกำลังเยอะค่ะคุณค่ะ ดอกเยอะมากสองที่ทางนี้ด้วยนะคะกำลังเป็น ฝักเล็กๆนะคะ ยังบ่ทันใหญ่เนาะ แม่วินก็จะได้ไปตำถั่วนะบวบนะคะ บวบก็อยู่ข้างหลังโน้นนะคะ ถั่วก็น่าจะเก็บไปตำค่ะได้แค่นี้ นอกนั้นกำลังเป็นฝักเล็กๆสองที่ทางนี้ด้วยนะคะกำลังเป็น ฝักเล็กๆนะคะ ยังบ่ทันใหญ่เนาะ แม่วินก็จะได้ไปตำถั่วนะ ถั่วเก็บถั่ว ได้ ถั่วเก็บถั่ว ได้ สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่วินเข้าสวนครัวนะคะ นะคะ แม่มาวินมา ตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งถั่วนะคะ วันนี้ได้แค่นี้ค่ะ เก็บได้ซ้ำนี่เองเด้อค่ะเพื่อนเพื่อน ฝนนะคะ แต่ว่าช่วงหนาฝนนะคะ ดูแลบ่ได้เพิ่นก็จะเป็นเพี้ยเนาะ นี่ค่ะ ลูกถั่วฝักถั่วมือละสี่หาฟักเองค่ะ ถั่วนะคะซ้ำนี่ก็พอตำละเด้อจ้ะเพื่อนๆเนาะ น่าจะพอตำอยู่เด้อค่ะนี่เนาะ นะคะ ได้หรือเปล่าเนาะ ทางนี้นะคะ มีสองที่นะคะคุณนะคะ ข้างทั่วแม่วินเนาะ ยังบ่ทันได้ใหญ่ เยอะนะคะ กำลังประมาณนี้นะคะ เมื่อวานก็เก็บไปแล้วนะคะ ตกแต่งใบถั่วนะคะ ถั่วเพิ่นเป็นกะสิ ใบหนาเกินนะคะ แม่วินก็ตัดไปแล้วเนาะ วันนี้ได้แค่นี้ค่ะ เก็บได้ซ้ำนี่เองเด้อค่ะเพื่อน สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่วินเข้าสวนครัวนะคะ นะคะ แม่มาวินมา ตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งให้เด้อจ้า สำหรับคลิปบ้านๆเนาะ คลิปเกษตรกรสีมือละสี่หาฟ้าแข้งค่ะ ถั่วนะคะซ้ำนี่ก็พอตำละเด้อจ้าเพื่อนๆเนาะ น่าจะพอตำอยู่เด้อค่ะนี่เนาะ ถั่ว เก็บถั่ว ได้เพิ่น ใหญ่ก่อนเนาะ แต่ว่ามีดอกเยอะนะคะคุณนะคะให้เด้อจ้า สำหรับคลิปบ้านๆเนาะ คลิปเกษตรกร เพื่อนๆ ฝนนะคะ แต่ว่าช่วงหนาฝนนะคะ ดูแลบ่ได้เพิ่นก็จะเป็นเพี้ยเนาะ นี่ค่ะ ลูกถั่วฝักถั่วนะคะ ได้หรือเปล่าเนาะ ทางนี้นะคะ มีสองที่นะคะคุณนะคะ ข้างทั่วแม่วินเนาะ ถั่วนะคะ เพิ่น ใหญ่ก่อนเนาะแต่ว่ามีดอกเยอะนะคะคุณนะคะบัวนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะก็มีให้เก็บอยู่นะคะยังบ่ทันได้ใหญ่เนาะ เพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่นะคะก็เอาไว้บัวนะคะ ตกแต่งใบถั่วนะคะ ถั่วเพิ่นเพิ่นกะสิ ใบหนาเกินนะคะแม่วินกระตัดไปแล้วเนาะ กับค่ะนี่นะคะ กำลังเป็นฝักเล็กๆนะคะนะคะ ดอกกำลังเยอะค่ะคุณค่ะ ดอกเยอะมาก ตกแต่งใบถั่วนะคะ ถั่วเพิ่นเพิ่นกะสิ ใบหนาเกินนะคะแม่วินกระตัดไปแล้วเนาะ กับนู่นดอกถั่วนะคะ แต่ว่าเพิ่น มีเพลี้ยเนาะแม่วินกะ เอาน้ำขี้เถ้ามาฉีดแล้วเดือนนะคะ ถั่วของแม่มาวินเนาะแล้วก็มีบวบอีกหนึ่งลูกนะคะ วันนี้ได้แค่นี้ค่ะเก็บได้ซ้ำนี่เองเด้อค่ะเพื่อนเพื่อนๆฝนนะคะแต่ว่าช่วงหนาฝนนะคะดูแลบ่ได้เพิ่นก็จะเป็นเพี้ยเนาะ นี่ค่ะ ลูกถั่วฝักถั่วเพื่อนๆฝนนะคะแต่ว่าช่วงหนาฝนนะคะดูแลบ่ได้เพิ่นก็จะเป็นเพี้ยเนาะ นี่ค่ะ ลูกถั่วฝักถั่วมือละสี่หาฝักได้ค่ะถั่วนะคะจำนี่ก็พอตำละเด้อจ้ะเพื่อนๆเนาะ น่าจะพอตำอยู่เด้อค่ะนี่เนาะ ถั่วนะคะ สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่วินเข้าสวนครัวนะคะ นะคะแม่มาวินมา ตัดแต่งนะคะตัดแต่งมีหน่วยใหญ่อยู่เด้อค่ะ แม่วินก็จะมาเก็บ ถั่วนะคะปลูกเมื่อกี้เองนะคะได้เก็บกินแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ กำลังเป็นฝักเล็กๆนะคะนะคะ ดอกกำลังเยอะค่ะคุณค่ะ ดอกเยอะมากเขื่อนนะคะ ถั่วของแม่มาวินเนาะ แล้วก็มีบวบอีกหนึ่งลูกนะคะสองที่ทางนี้ด้วยนะคะกำลังเป็น ฝักเล็กๆนะคะยังบ่ทันใหญ่เนาะ แม่วินก็จะได้ไปตำถั่วนะ วันนี้ได้แค่นี้ค่ะเก็บได้ซ้ำนี่เองเด้อค่ะเพื่อน ถั่วนะคะ วันนี้ได้แค่นี้ค่ะ เก็บได้ซ้ำนี่เองเด้อค่ะเพื่อนค่ะนี่นะคะ กำลังเป็นฝักเล็กๆนะคะ